ทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตครับจัดกำลังเจ้าหน้าที่ปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ก่อนการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่จะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งเป็นมาตรการสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยก่อนช่วงวันเลือกตั้ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
นับถอยหลังสู่วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคน ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ประกาศให้เป็นวันเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.ทั่วประเทศไทย ทางด้านจังหวัดภูเก็ตหลายภาคส่วนได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งอบจ.ที่จะมาถึงในเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้กระบวนการเลือกตั้งดำเนินไปอย่างราบรื่น โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับทางตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ปล่อยแถวเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและรักษาความสงบเรียบร้อยก่อนการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งถือเป็นมาตรการสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยช่วงก่อนวันเลือกตั้งซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้ประกอบด้วยกำลังตำรวจภูธรหน่วยปฏิบัติการพิเศษและฝ่ายปกครองรวมกว่า 400 นายเพื่อเตรียมความพร้อมในการบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำความผิดทุกประเภทและรักษาความสงบเรียบร้อยช่วงก่อนและระหว่างการเลือกตั้ง
สืบเนื่องจากว่า จังหวัดภูเก็ตในเร็วๆนี้เราก็จะมีการ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งสมาชิกด้วยทั้งตัวนายกและก็สมาชิกก็จะเลือกพร้อมกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ นะครับในส่วนของ ฝ่ายปกครองตำรวจทหาร นะครับและหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งภาคีเครือข่ายที่เป็นทั้งภาครัฐและก็เอกชนก็ ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับทั้งตำรวจภูธรภาค 8 โดยท่านผู้บัญชาการก็ได้มอบหมายนะครับ ให้ผมเนี่ยมาทำพิธีปล่อยแถวซึ่งจังหวัดภูเก็ต ได้มีการ ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ก่อนการเลือกตั้งนะครับเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีผลกระทบกับการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการป้องปรามความผิดพลาดป้องปรามให้เกิดอาชญากรรมที่มีผลต่อการเลือกตั้งครับ
ทุกท่านนะคะเมื่อถึงวันที่เลือกตั้งแล้วอย่านอนหลับทับสิทธิ์และก็อย่านิ่งนอนใจและก็อย่าคิดว่าได้ใครก็ได้เราไม่มีส่วนร่วมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณคิดผิดนะคะยังไงถึงเวลาที่จะมาเลือกตั้งแล้วคุณต้องออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ในสิ่งที่ถูกต้องและเลือกคนที่เขา พัฒนาจริงๆแล้วก็เลือกคนที่เขามีคุณธรรมและเลือกคนที่เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีและคิดบวกนะคะแล้วอย่าคิดเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆที่เขาหยิบยื่นให้คิดถึงลูกหลานวันต่อไปและคิดถึง ส่วนรวมให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ข้อสำคัญนะคะในการที่จะเลือกตั้งในครั้งนี้ เลือกคนดีมีคุณธรรม และเลือกคนที่เขาทำเพื่อผู้อื่นนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะทุกท่าน
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนทุกคนต่างมีบทบาทสำคัญในการเลือกผู้นำท้องถิ่นที่เหมาะสม ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต พร้อมดูแลให้ทุกเสียงของประชาชน สะท้อนออกมาอย่างปลอดภัยและโปร่งใส ทั้งนี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เพื่อกำหนดอนาคตท้องถิ่น โดยสามารถตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งง่ายๆผ่านเว็บไซต์ Smart Vote อย่าลืมวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 การเลือกตั้งคือพลังสำคัญของประชาชน อย่าปล่อยให้สิทธิ์สูญเปล่า ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต